เก่งเล็กผ่อนง่าย
ออกสบาย
โปรโมชั่นวันนี้
จองห้าบาท
แลกห้าพัน
อ้าวตั้งอยู่ไซแป๊บหนึ่ง
<laughs>
นี่
ทำไม ทำไมไม่เอาตังค์
เลียวๆลืมเงิน
ลืม
เดี๋ยวมองเดี๋ยวมองไม่ออกว่าจองห้าบาทแลกห้าพันจริงๆเหรอพี่น้องนี่
เออ ห้าบาทเห็นยัง
เบิงหาพันหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย <laughs> จองห้าบาท
แลกห้าพัน
นาน
ห้าวันไปเลยจ้า
เอ อมาผู้ใดหาเก๋งผ่อนถึกถึกออกรถง่ายๆ
จ้ะ
เอกสารบ่ค่อยยุ่งยากออกสบายผ่อนสบายน้ำสบายตัว
ใจ
สบายใจแล้วก็สบายกายเนาะ
แล้วก็สบาย เอ้ย
<laughs> จะบอกว่าสบายตูดก็คือเบาะมันนิ่มแอร์มันเย็น
เออ ถูกต้อง
แม่นบอ
ถูกต้อง
เออนั่นแหละอากาซากันแก่ตังไปนะพี่น้องเนาะ <laughs> มาใครที่กำลังมองหารถสีเขียวเหนียวซับนะคะยิ่งใช้ยิ่งขนเงินขนคำเข้าบ้าน
จ้ะ เออ
คอยบอกแล้วว่าสีเขียวมันมานี่เลยเด้ออกคันนี้ได้เงินหาพันเบิ่งแนวว่าท่านได้เห็นอย่างเลยขอแค่ออกคุณก็ได้เงินแปะหน้ารถไปแล้ว สี
มันออกเขียวๆเหลือง
เออมันออกเขียวๆเหลืองๆเด้แม่นบ่พี่น้องเอาคอยเอิญสีเขียวเนาะผู้ใดเอิญสีหยังมันก็ออกเขียวๆเหลืองๆเขียวมะนาวแม่นบ่
ๆว่าสีอะไรเจ้าเม้นมา
เออผู้ใดเห็นดีเห็นงามมาเป็นสีเขียวก็บอกน้องไม่บัวในเด้อว่ามันเป็นสีเขียวเนาะช่วงนี้ตาบ่ค่อยดีพี่น้อง
เออ จ้ะ
ตาไปหาหมอตาบ่สบาย คนละตา อ่ะนี่ก็ไม่เล่นด้วย
<laughs>
มายาเว่ารายพี่น้องเรามาดูรถกันเลยนะคะมามา
เออ มาบอกรุ่นรถบอก
คันนี้ ฮะโอ้
มาบอกรุ่นรถบอก
เริ่ม
<laughs>
มาใครมองหาเก๋งเล็กต้องจัดไปเลยค่ะกับคันนี้จ้า
MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม จ้า
จ้าเปิดราคาขายเช่
สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ออกรถกับเราเนี่ยใช้เงินออกรถแค่
ศูนย์บาทไปเลย
ศูนย์บาทเท่านั้นพี่น้องแล้วก็เอส
เออ
ซี ซี Motor จัดให้นะคะโปรช่วยผ่อนห้าเดือนแรก
จ้ะ เอาไปผ่อนเพียงแค่ สองพัน บาทเท่านั้น
สองฮะสองพันเปเลยบอ
อืม
จริงเหรอ
<laughs> เออ
พี่น้องเก่งผ่อนสองพันเอาแต่หลังจากนั้นเด้อหลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มที่
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นพอ
สี่พันห้าร้อย บาท
เออ
เงินที่เราแถมให้ก็ยังเยอะกว่าค่างวดอยู่ดีอ่ะเออ
โอ้โห
ซื้อกับ เอส ซี ซี มีแต่ข่มกับข่มพี่น้อง
มีแต่แถมเอางี้
มีแต่แถมเออของแถมหลายกว่าราคารถ
เออ ถูกต้อง
จริงๆมามาดูรถกันเลยดีกว่าคันนี้นะคะมิตซูบิชิสีเขียวเด่นน้องใบบัวเอิญสีเขียวเนาะหรือว่าใครจะเรียกสีเหลืองก็ได้เขียวอมเหลืองเหลืองอมเขียว
มา คล้าย สีคล้ายๆนิสสันมาร์ชนะ
หรือใครจะอมใครก็ได้พี่น้องไม่ว่ากันมามาดูที่ตาไฟเขาตาไฟเป็นยังไงน้องเอิญ
เออ สายกิฟอาจจะมีรอยเล็กน้อยไม่เป็นไร
จ้ามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเด้อคันนี้มาพร้อมกับล้อลาย
ถูกต้อง
ล้ออะไรอะ ล้อเร่งหรือเปล่าล้อเร่ง
ไอ อีสามศูนย์เปล่าไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะ อันนี้ลาย อาร์ อี สามสิบ หรือ ซี อี ยี่สิบแปด ก็ไม่รู้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบแม็กมีรอยเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้
ได้กี่ไล่
สี่ลาย
ไม่ว่าจะเป็น
ทีสามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี เอฟ วันสี่แปดอาร์
ฟรี ฟรีจ้า
อี สามศูนย์จ้า
ฟรีเอาเบอร์เลยบอก มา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 เบิ่งภายในรถ
เจ้าเนี่ยเนาะ ไหลไหล โอ้โห โอ้โห อะไรก้อน คันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ start stop engine เออ กระจกปรับข้างมองข้างระบบไฟฟ้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนนะคะ กว่าๆเนาะ เป็นเกียร์ออโต้เนาะ วิทยุติดรถมา เออ ระบบแอร์เป็น manual นะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยยังไม่ทำความสะอาดให้ เดี๋ยวเก็บงานให้เนาะ
จ้า
เอ้ย ตะเข็บเม็ดอาร์คคมชัด คันนี้มีแอร์แบ็กสองลูกนะคะ
ค่ะน็อตซอกประตูเดิมๆด้วยพี่น้องเด้อไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ
เออ จ้ะ
มา มาเบิงฟังคนนั่งกันนะพี่น้องนี่ ผู้ใดนะคะหาเก๋งหาประตูเบาะพับใดที่จะเอาไปชมเขื่อนนะชมวิวตรงเขื่อนนะก็ต้องจัดคันนี้แล้วผ่อนเบาๆนะได้ทั้งรถได้ทั้งชมเขื่อนด้วยพี่น้องอ่านี่ตะเข็บรถนะคะ งามแห้ง อ่ามาดูที่ ดากกันบ้างดากรถนะคะมาดูที่ดากรถกันบ้างอันนี้เขาเรียกอะไรนะสปอยเลอร์หลังเหรอมามีสปอยเลอร์หลังติดไฟเลี้ยวตรงนี้นำเด้อเวลาเบรกไม่ใช่ไฟเลี้ยวสิไฟเบรกเหยียบเบรกมันก็สีแดงจึงครึ่งนี่แหละพี่น้องมา
มา
มาดูซิว่ามันพับได้จริงหรือไม่พับได้ไหมพับได้สิ
พับได้
มันดึงยังไงก่อนอันไหน
อ้าว
ฮะ
อ้าวแต่อะไรยังกับโอ้โหเต็มไปมืดอยู่ข้างหลังนี่
โอ้นี่ นี่เก๋งห้าประตูเบาะพับได้บล็อกแม่แรงยางอะไรมีแต่ว่ามันใส่กับด้านมันต้องหงายขึ้นเออ
ใช่ไหม เออตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานให้นะลูกค้า
อ่าเดี๋ยวน้องใบบัวกับน้องเออร์ลี่เก็บงานให้นะคะมาดูที่น็อตดักนะคะเดิมๆเนาะไม่มีอะไรแกะและถอดเด้อฟังนั้นเด้อ
เออ ใช่ฝั่งนี้เช่นกันแล้วก็เม็ดอาร์คนะคะอยู่ครบเลย
จ้า เนี่ยพอพับดักมาแล้วกวางขวางสามารถนอนได้ถึงสองคนนะคะนอน turn กันอย่างนี้นะอย่านอนอย่างนี้ถ้านอนอย่างเงี้ยมันแออัดแต่ถ้าเรานอน turn กันอ่ะมันจะมีแห้ง
เอ้ยจะกระบอกไปแล้ว
เอาหารถไปเขื่อนนอช่วงนี้กำลังฮิตไปค่ะพี่น้องไปเบิ้งฟังนี้เนี่ย
มาตะเข็บเม็ดอาร์คประตูหลังนะคะคมชัดเนาะเดี๋ยวพาไปดูประตูหน้าจ้า
จ้าแทมทะเดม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 
เออ ประตูหน้าก็เหมือนกันคมชัดทุกเม็ดเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะคะ
มาจ้านำเสนอเลยเอาเอ่ยคือหามองเปิดว่าพออื่น
เป็นอย่างเขาคือใส่แม็กให้เราแค่ให้เราแค่
เอามันเทเนาะ
สามหล่อวะ
มันจับเนาะ ซื้อรถกับเราวันนี้ใส่แม็กให้สามล้ออีกล้อหนึ่งเป็นล้อกระทะจ้ามามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะอันนี้เครื่องสามสูบเนาะหนึ่งสองสามเครื่องหนึ่งจุดสองนะจ๊ะ
มา เออ จ้ะ
ฝากระโปรงมีรอยแกะรอยถอดนะคะอาจจะถอดไปทำอะไรไปเก็บรายละเอียดนะคะหน้าเดิมๆนะพี่น้องให้ดูเม็ดอาร์คได้เลยนี่
เออ ใช่ แต่ว่าตัวนี้เป็นเบรก
มีครบทุกเม็ด
เอ บี เอส นะระบบความปลอดภัย
จ้า
ฝั่งนี้ก็ร่องแก้มเดิมๆแต่ว่าน็อตมีรอยถอดหน่อยนึง
ค่ะนี่สติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนคืออยู่ครบพี่น้อง
จ้ะ ครับผม
กับว่าน่าซีเรียสหรอกอันมันมีห้อยถอดอะอันบ่ฮู้ว่าเขาถอดไปเห็นอย่างนอแต่ว่าข้างหน้ารถมันก็เดิมๆใช่ไหมคันนี้น่าถอดเก็บสีไหม
แต่สีเหมือนไปเก็บมาแล้วเลย ใช่
อืมแต่ว่าเหลือ เหลือรถที่บ่ท่านได้ล่างพี่น้องคันล่างแล้วเก็บแล้วมันก็สีงาม
อืม จ้ะ
โปรคุ้มสุดคุ้มออกรถที่ เอ ซี ซี ให้โปรเยอะกว่าราคารถ
เยอะเวอร์วัง
ก็คือว่าเออคุ้มสุดคุ้มอ่ะพี่น้องผู้ใดบ่มีเงินตั้งโตหรือว่าผู้ใดออกรถไปแล้วสิหาเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เออ จ้ะ
ค่าไพ่ค่าไฮโลก็ว่ากันไปเด้อพี่น้องฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาขาเทิมลูกไว้แน่
ฮะบอลืมค่ะเธอเอาช่วงนี้เปิดเทอมแล้วบอ
เออ จะเปิดเทอมแล้ว
เอาลืมช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะคะ
จ้ะ
อยากได้รถไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะมันก็เปิดช่วงหน้าฝนพอดีเนาะ
ใช่
สิเอารถไปส่งลูกหน้าฝนสิเอาเงินกลับไปซื้อชุดนักเรียน หรือว่าเป็นจ่ายค่าเทอมค่าอุปกรณ์การเรียนประกอบปากกายางลบดินสออย่างกันนะกระดาษรายงานบ่ซุมือนี้ยังได้เขียนรายงานกันอยู่บ่
จ้ะ เขียน
เขียนอยู่แม่นบ่เออเครื่องคิดลงเครื่องคิดเลขอะพี่น้องซื้อไปถอดของของลูกมันคุ้ม
เขียน เออ
แม่นบ่เงินเหลือจังใดก็จังเอาไปจ่ายค่าหอค่าหวยให้หลอกให้โลเวลาสิเล่นการพนันก็ได้
จ้ะ
แต่อย่าไปเล่นหลายเด้อมันสิเบิด
ตกลงว่าขายรถหรือว่ามาสอน
การพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะคะ แต่ทำให้เรานั้นมีความสุข สุขชั่วขณะเวลาเล่น
ทำให้มันติด
เนียนแล้วหลังจากนั้นก็คือว่าอมตลอดเลยน้องน้องใบบัวก็อม อมถูกบอกคือบ่ถาม ฮะ
เล่นว่าท่าน
อมถูก
โอ้ยจากกับผ้าไปเรื่อย
มา สำหรับผู้ใดนะคะ ที่มองหารถเก๋งผ่อนถูกต้องจัดเลยค่ะกับคันนี้
จ้ะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม จ้า
จ้าเปิดราคาค่ะที่
สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ออกรถกับเราวันนี้ใช้เงินออกรถแค่
ศูนย์บาทไปเลย
ศูนย์บาทเท่านั้นพี่น้องแล้วก็น้องใบบัวกับน้องเออร์ลี่และ
เออ
เอส ซี Motor จัดให้โปรช่วยผ่อน ห้า เดือนจ้า ห้าเดือนแรกผ่อนที่
สองพัน บาทถ้วน
หลังจากนั้นเด
เอาไปผ่อนเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นเอง
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นบ่แพงแต่อย่างใดนะจ๊ะย้ำโปรโมชั่นอีกทีจองวันนี้แค่
ถูกต้อง จ้ะ ห้าบาท
เลข
ห้าพัน
นาน
ห้าพันไปเลยจ้า
จ้าสำหรับลูกค้าที่จองออนไลน์นะคะสิทธิพิเศษค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้
ฟรี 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 ฟรี
กับน้ำมันเครื่องกรองของเหลวถ่ายห้องเครื่องติดฟิล์มรอบคันประดับยนต์รอบคันรับประกันหลังการขาย
ฟรีจ้าให้ฟรี ค่าฟรี ฟรีเด้อ ฟรี หนึ่งปีเต็มไปเลย
ดับมิวสมาร์ทอีก
หนึ่งปีเต็มไปเลยจ้า
เออสำหรับ เอฟ ซี ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วถูกใจการรีวิวของเราสองคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวใครดูแล้วแบบเฮ้ยอยากได้รถคันนี้จังเลยอะถูกใจอะเดี๋ยวให้น้องเอิญฝากช่องทางการติดต่อจ้า
เออ ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ช่องทาง Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบน ส่วน YouTube จะอยู่ด้านล่างนะคะ เลือกทักเลือกโทรหาพี่ใบบัวกับน้องเออร์ลี่ได้เลย TikTok มี สอง ช่องด้วยกัน เอส ซี ซี Motor เอส เค เอส ซี Motor สอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยโทรได้ add ไลน์ได้ ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
มีบริการทำสัญญาให้ถึงที่
ส่งเราได้ฟรีถึงบ้านครับผม
แจ๋ว
แก้ว